เดี๋ยวจะมาแกะ พัสดุเป็นเต็นท์ ตัวใหญ่ ครับหน้าตาเป็นมันนี้เลยนะครับเขาบอกให้แกะกล่องก่อนนะครับ ก่อนที่จะทำการ
สวัสดีครับ YouTube เจอกันได้กับผม MotorBee นะครับ วันนี้ขออนุญาตมาแกะกล่องรีวิว นะครับผมเป็นเต็นท์สนามนะครับ ขนาดไซส์ก็โอ้โห โคตรใหญ่เลยครับ เห็นหน้าตาตัวกล่องไหมครับถุงเบ้อเร่อเทอเลย คือใหญ่จริงๆนะครับ ใครเห็นปกคลิปก็คงจะรู้แล้วล่ะว่าไซส์ไหนขนาดไหนนะครับผม ก็พอดี ผมจะมีเมื่อก่อนเราไปกางเต็นท์ใช่ไหมก็จะมีผมกับแฟนสองคน แต่รอบนี้เรามีเจ้าตัวน้อยเข้ามาเพิ่มอีกนะครับ และบางทีเรากลัวว่า พื้นที่มันจะไม่เพียงพอในเต็นท์นะครับผมก็เลยสั่งเต็นท์มาใหม่ใหญ่อลังการนู่นเลย นะครับ ในราคา1,000 กว่าบาทก็ถือว่าให้มาคุ้มมากๆจริงๆมีสมอบกให้เมื่อกี้ครบนะครับ ตามมาตรฐานของเต็นท์เลย เนื้อผ้าถือว่าดีนะครับ แต่อันเนี้ยผมเพิ่งซื้อแล้วก็มารีวิวให้ดู นะครับ แล้วก็หลังจากที่อัดคลิปมาเนี่ยก็คือใช้ได้ประมาณสัก หนึ่งงานเท่านั้น ก็ถือว่า โอเคแหละนะครับผมพวก
เขามีวิธีบอกนะ
น้ำค้างอะไรพวกนี้ก็ไม่ไหลเข้ามานะครับผม อันนี้ก็จะเป็นเขาให้มานะครับ เป็นเขาเรียกว่า วิธีการประกอบในเบื้องต้นนิดหน่อยเองต้องเป็นภาษาจีนหมดนะครับ
นี่ดูมันมี
ที่ให้มาเป็นไกด์นะครับ เป็นภาษาอังกฤษนะครับ จากนั้นผมก็พยายามที่เปิด YouTube หลายๆช่องนะครับ ดูว่าลักษณะเต็นท์แบบเนี้ย มีใครเคยใช้และมีรีวิวไหมก็พอมีอยู่บ้าง นะครับใน YouTube นะครับ เดี๋ยวถ้าผมมีโอกาสเนี่ยเดี๋ยวจะแปะลิงก์ของคนที่เขา ทำละเอียดมากกว่าผมเอาไว้ให้นะครับเผื่อใครเข้ามาดูคลิปนี้แล้วก็ฝากกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับ คลิปนี้ก็ต้องบอกว่าผมเองก็เป็นมือใหม่หัดกางเต็นท์แบบนี้เหมือนกันนะครับ อุปกรณ์ ข้อต่อมีให้สับสนอยู่บ้างนะครับ ก็พอหลังจากที่เนี่ยผมทำเขาเรียกว่าเหมือนกับประกอบไปตัวเหล็กอะ แล้วผมก็หายไปพักหนึ่งเพื่อไปดูว่าเอ๊ะมันประกอบยังไงไกด์ในเรื่องของการประกอบคร่าวๆเพราะแน่นอนแหละนะครับ ผมว่าเต็นท์แบบเนี้ย ตามท้องตลาดแล้วไม่ค่อยมีคนรีวิวเท่าไหร่ส่วนใหญ่เขาจะรีวิวเป็นแบบเต็นท์ที่มียี่ห้อใช่ปะล่ะ ผมก็พยายามที่จะดูที่มันแบบโครงสร้างคร่าวๆคล้ายกันนะครับดู เต็นท์ถามว่ากางยากไหมผมกางคนเดียวนะครับกางไม่ยากเลยก็ใช้เวลาเนี่ยคร่าวๆอยู่ประมาณสัก5 นาทีนะครับในการกางก็ครั้งแรกอาจจะมีแบบผิดถูกว่ากันไป นะครับอันนี้ก็เป็นครั้งแรกผมแล้วคุณดูดิเต็นท์ใหญ่ไม่ใหญ่ไซส์ก็เดี๋ยวประมาณ4 คูณ 2 เมตรนะครับ ใหญ่เวอร์ <laughs> นะครับตอนแรกคิดว่านอน3คนเนี่ยพอดีเลยไม่ใช่ครับ ใหญ่เลย5คน6คนนอนได้สบายที่นอน6ฟุตเอามาวางใส่ได้แบบ สบายอ่ะ <laughs> นะครับ ดู เดี๋ยวผมขึ้นไซส์ให้ดูนะครับผม ก็จะเป็นเมตรเนาะ ดูครับในการใช้งานคือตอนที่ผมไปนอนอ่ะตอนแรกจะนอน3คนสักพักหนึ่งก็มี เดอะแก๊งนะครับมาชวนกันนอน อยู่ทั้งหมด4คนแบบไม่แออัดอ่ะ <laughs> ใหญ่มาก1,000 กว่าบาทถือว่าคุ้มมากๆสำหรับผม นะครับ ตอนใส่ก็พยายามที่จะ ดูเฮ้ยมันจะได้จริงเหรออะไรอย่างเงี้ยนะครับก็มีอยู่บ้างที่เราคิดว่า เฮ้ยมันจะได้จริงเหรออะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่สุดท้ายมันก็ได้นะฮะ แต่ผมลองเนี่ยที่ผมถ่ายคลิปอยู่เนี่ยก็คือเป็นการลองเทสก่อนนะครับเพื่อที่จะไปกางเต็นท์แล้วเราจะไม่เก้อเขิน <laughs> หรือว่าบางทีเราเช็คด้วยครับว่าอุปกรณ์ในกล่องอะไรที่เขาส่งมาให้อะ มันครบไหมมันพอไหมมันใช่ไหม นะครับเพราะบางทีอ่ะการที่เรา แกะดูแล้วเบื้องต้นมันดูเฮ้ย มันน่าจะครบแน่อะไรเงี้ยบางทีไม่ใช่ว่ามันจะครบหรือไม่ครบเนี่ยเราก็ต้องลองเองจริงๆให้รู้กันไปเลยว่ามันครบนะ ไม่ใช่แบบมาเอ๊ะมันน่าจะนะครับ คือเอาชัวร์ๆเลยนะครบหรือไม่ครบไปกางเต็นท์แล้วจะได้ไม่ได้แบบ เบอ <laughs> ยากเหมือนกันนะครับกางเต็นท์แบบนี้ถือว่าทั้งใหญ่แล้วก็ถามว่าหนักไหมมันไม่ได้หนักหรอกแต่มันใหญ่เอาเรื่องแหละ ตอนกางพื้นที่แบบนี้ไม่มีปัญหาครับ กางบนดินยิ่งง่ายแต่ตอนเก็บบนดินเก็บยาก ก็ฝากทุกท่านเลยนะครับว่าเข้ามาแล้วนะครับเป็นกำลังใจให้ผมMotorBeeด้วยนะครับ นี่น่าจะเป็นคลิปแรกของปี 2569 ก็สวัสดีปีใหม่ของทุกท่านเลยนะครับสวัสดีตอนจะท้ายคลิปเลยป้าบอกคอแตก <laughs> ตั้งใจว่าเอ๊ะจะทำคลิปเยอะๆนะครับแต่ก็ โอกาสก็ไม่ค่อยจะมีนะครับ เอาเวลาไปทุ่มเทกับงานส่วนมากในช่วงนี้แต่ TikTok พยายามจะทำคลิปเรียวเกี่ยวกับ คลิปสั้นนะครับเกี่ยวกับในเรื่องการรีวิวพวกเครื่องมืออยู่นะครับ ก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับผม นี่ครับ คร่าวๆนี่ประมาณนี้เลย
ประมาณนี้ครับ 1,500 1,500 2,000เลยเหรอ ผมว่า1,000กว่าบาท บอกว่าที่นอน6 ฟุตใส่ได้สบาย นี่ครับ หากเป็นประโยชน์ฝากกดติดตามกด Subscribe และกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจกับผมMotorBeeครับ เดี๋ยวฝากบรรยากาศ วิวภูเขาไปก่อนแล้วกันนะครับMotorBeeสวัสดีครับ